การเผชิญหน้าระหว่างสิงโตตัวเมียกับฮันนี่แบดเจอร์ ซึ่งเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายและไม่กลัวใคร ฮันนี่แบดเจอร์ หรือที่รู้จักในชื่อ ราเทล เป็นสัตว์กินเนื้อขนาดเล็กในตระกูลเพียงพร พบได้ทั่วแอฟริกา เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ และอนุทวีปอินเดีย พวกมันมีชื่อเสียงในเรื่องความกล้าหาญอย่างยิ่ง และสามารถรับมือกับสัตว์ที่ใหญ่กว่ามากได้ มีผิวหนังที่หนาและหลวมอย่างน่าทึ่ง ซึ่งช่วยให้สามารถบิดตัว และพลิกกลับด้านในได้อย่างอิสระ ทำให้ยากต่อการถูกจับ อาหารของพวกมันมีหลากหลาย รวมถึงสัตว์ฟันแทะ งูมีพิษสูงเช่น งูเห่า และมักจะตามนกชนิดหนึ่งไปหากินน้ำผึ้ง แม้จะมีขนาดเล็ก แต่ความดื้อรั้นของมันทำให้แม้แต่สัตว์นักล่าขนาดใหญ่อย่างสิงโตก็ยังต้องระวัง สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่สุดในแอฟริกา และมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูง